โอ้ยพี่นุ ทำไมคนหายไปไหนหมดเนี่ย
ใจเย็นๆธง
โอ้
เชื่อพี่อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวรอให้ได้ตามแผนก่อน
โอ
จะรับออเดอร์กัน้ไม่หวั่นไม่ไหวแป๊บเดียว
ย แผนนี้มันจะได้ผลเหรอ
เฮ้ย พี่เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะผ่านมาไม่รู้กี่มอเตอร์โชว์แล้ว เดี๋ยวจัดเลยเอาเน่เสร็จยังเนี่ยเร็ว
อ่า อ่า มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห นี่พี่เนตร แต่งตัวอย่างนี้จะไปเชียร์เบียร์เหรอ
เบียร์จู้จู้เบียร์สู้ตายเบียร์ไปไรสู้ตายสู้สู้
เว้ย ตลกนะเนี่ยเป็นคนตลกนะเนี่ยเชียร์เบียร์
โอ้ยหนู ก็เน่ไม่อยากทำแบบนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย เนตรเพื่อร้านของเราเดี๋ยวนี้ร้านไหนๆเขาก็มีทั้งนั้นอะพิตตี้คนเชียร์เบียร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทุกร้านไม่งั้นจะไปแข่งกับเขาได้ยังไง เฮ้ยที่สำคัญเลยนะพริตตี้เนี่ยไม่ได้เป็นกันง่ายๆไม่สวยไม่ได้เป็นนะมันต้องคนสวยเท่านั้น
ไม่สวยไม่ได้เป็นเนาะ นี่ งั้นแน่ทำได้
พี่นี่แล้วเฮียโชติอ่ะ
น้องชอดเหรอ
อยู่ไหน
เข้าไปพร้อมกันนะ
น้องชอดเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วแต่โชดอายอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องอายพี่ยังไม่อายเลยออกมาเร็ว
โหอาย
ก็พี่เนตมีสามีแล้วนี่
อ้าวมันเกี่ยวอะไรเรา
อายอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห นี่ อายอยู่เนี่ย
ใช่นี่จิกทุกมุมเลยล่ะ
กล้า
ไม่กล้าเหรอลูก
โอ้ดูเสียซื่อดิแต่ละคน
เฮ้ยอย่าไปยอมเขาสิ
โอ้โห
แล้วให้ทำไรอ่ะ
โอ้ ก็ โอ้ยตายตายแม่คุณเอ้ยสองคน ก็เต้นเฉยๆ
เต้นหรอ
เต้นเหรอ
เต้นให้เต้นเต้น
เต้นได้ไหมเนี่ย
เต้นนิดๆพออย่าเต้นเยอะเต้นนิดๆเอาแบบ
นิดเดียว
เอานิดๆเนาะ
น่ารัก แบบน่ารักน่ารักสวยๆ
นิดๆเบาๆเบาๆแล้วกันเนาะอ่ะ
เดี๋ยวเปิดเพลงให้เดี๋ยวเปิดเพลงให้นะ
ไม่รู้จะได้เปล่าอ่ะ
เอาหน้าพยายามหน่อยพยายามหน่อย
พี่เนทเต้นได้ไหมเนี่ย
เอาพยายามหน่อยนะ
รู้อ่ะ
Global DJs.
อ้าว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  come on come on come on baby เอ้เอ้เอาละครับพี่เชิญครับเชิญครับเชิญครับพ่อแม่พี่น้องครับ
5 6 7 8
เชิญครับผมร้านกาแฟนะครับเปิดใหม่นะครับกาแฟคู่รักครับ เออ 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 เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่ๆครับโอ้เชิญเลยครับ
วันนี้พิเศษที่สุดนะครับ สองมือกว่ามือเนี่ยเดินมา มาคนเดียวนะคนเดียวนะมาสองคนนะสองคน วันนี้ทางร้านของเรามีโปรโมชั่นพิเศษสุด
โอ้โห
เอาวันนี้เฮียกุยก็มาด้ว
เฮียกุยก็มาแจมกับเขาด้วยนะครับ
ย
เฮ้ยพี่นุผมว่าได้ผลว่ะพี่
เฮ้ยมาเต็มร้านเลย
โอ้โหเฮ้ย
วันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ
งั้นเดี๋ยวไปรับออเดอร์ก่อนนะ
ไปเลยไปเลยรีบไปรีบ ซื้อกาแฟนะครับแถมใส่นม
รับอะไรดีครับพี่รับอะไรดีครับ
ใส่นมเข้าไปใส่นมเข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป
รับอะไรดีครับพี่ รับอะไรดีครับพี่ รับอะไรดีครับพี่รับ เอา
ใส่แล้ว ใส่แล้ว
เฮียกุยรับอะไรดีครับ
ใส่แล้ว
รับอะไรเราเฮ้ย รำคาญจะมาดูเต้นอยู่มันขัดจังหวะ
เอา
เอา
ผมว่าเขาไม่ได้มากินกาแฟละ
ทำไมอ่ะ
ดูสิ
ได้มากี่แก้วเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย
ไม่ work ก็ละแผนเนี้ย
คือมันมานั่งเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ดูดิดูเมียพี่ โอ้
ช้อนหน่อยช้อน
ช้อนด้วยช้อนด้วยผมว่า
เฮ้ย
ปิดเถอะพี่
เดี๋ยวโหลด
เอา
หมดรอบหมดรอบแล้วหมดรอบ
หมดโปรโมชั่นนะครับ หมดโปรโมชั่นครับหมดโปรโมชั่น หมดโปรโมชั่นแล้วเก็บ
กลับมาพอแล้ว
ช้าเลย
หมดรอบแล้วหมดรอบ
อะไรอะ
อะไรยังเต้นอยู่
พอแล้วหมดรอบแล้วไม่ได้สั่งอะไรเลยนี่มันทำอะไรเนี่ยมันจะมาอะไรนักหนานี่ร้านกาแฟมาทำอะไร
เอาเฮ้ยก็มีเต้นก็จะมาดูเต้นนะดิ พวกเราว่าไงอะดูเต้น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 เอาเอง
เดี๋ยว
ดู
พออยากดูเต้นใช่ไหม
ใช่
อยากดูเต้นใช่ไหม
ได้จัดไป
เดี๋ยวรอชุดสอง มาชุดสอง
เฮ้ยชุดสอง
ปรบมือปรบมือปรบมือ
เอาเชิญครับ
ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเลย
โชว์เด็ดของเราในวันนี้
อยู่นี่
นุลีลาสถานใจ โอ้โห ดูครับเต็มที่ไปเลย ยาวไปยาวไป โอ้โหโชว์คนละแข้งด้วยครับตอนนี้ โอ้โห โอ้ยพี่โด สุดยอดแล้วพี่
มาดิ
พอแล้วมันไปแล้ว สำเร็จ
ดูเต้น
นี่
สั่งกาแฟ
ไอ้พวกโรคจิตเอ้ย
มา
ไปเลยไป อะไรอะไรอะไรเงี้ย
แล้วแกมาเต้นไล่ลูกค้าทำไมเนี่ย หายไปหมดเลยอ่ะ
ก็มันไม่สั่งกาแฟมันมาดูเต้นอย่างเดียว
ใช่โชว์
แล้วพี่นุกับ
อะ
มันเหนื่อยนะรู้ไหม
ทงจะให้ช่อนี่แต่งตัวมาทำไมเนี่ยแต่งตัวแทบตายเต้นแทบตายกว่าจะเรียกลูกค้ามาได้นี่หายหมดเลยอ่ะ
ไม่เห็นหรอกพวกนั้นมันบ้ากามจะตาย
เอ อ
เดี๋ยวก่อนเธอสองคนที่ต้องชดใช้เลยเต้นอยากเต้นใช่ไหมไปเต้น
ไปเลยเดินไปข้างหน้าเลย
เรียกลูกค้ามา
ถ้าไอ้พวกนั้นไม่กลับมาแกไม่ต้องหยุดเต้นไปเต้นเลย
เฮ้ย
ไปเลยไป
เดี๋ยว ธงเต้นไปเดี๋ยวพี่เปิดเพลงให้
เอาพี่ไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดเพลง
เดี๋ยวไม่ต้อง
เดี๋ยวให้นางชอดเปิดเอง
เดี๋ยวโชดเปิด
แล้วเปิดเป็นเหรอ
ไปเต้นเต้นเต้น เต้นเอาให้ลูกค้ากลับมานะสองคนนี้
เร็วๆ ตูดมีไว้ทำไมใส่เซ่
เร็วๆสิ
เออ เร็ว
โอ้ย จะ work ก่อนเนี่ยพี่
เต้นให้ดีๆหน่อยได้ไหม
โอ้ย มีบีบนมบีบนมด้วย โอ้โหพี่
รับออเดอร์สิ รับอะไรดีคะ รับอะไรดีคะ รับอะไรดีคะ
ดึงดึง
รับอะไรดีคะ
ดึงได้เลยดึงได้เลย
รับอะไรดี แกกลับมา หยุดไอ้นี่หยุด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 แกเข้าไปเลยนะหยุดอีพงนี่แกเข้าไปในม่านเลยนี่เข้าไปเข้าไป
ดึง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 หน่อยดึง
ไป
ดึง
เข้าไปไป ไปกันให้หมดเลยไปไปไป
ต่อเส้นต่อเส้นต่อ
ไม่ขายปิดเลยปิดร้านเก็บแล้วคุณสุนีเฮ้ย ไม่ขาย
KuRakChakSork ของเธอ